สวัสดีครับผมมื้อนี้เดี๋ยวจะพามารับชมนะครับ โครงการนะครับบ้านหลบฝนของคุณตาแก้วนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ บ้านหลบฝนของคุณตาแก้ว ช้างแก่ช้างชราวัยหกสิบแปดปีครับ เดี๋ยวจะพามาเยี่ยมมารับชมนะครับว่า ไปถึงไหนแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวพ่อใหญ่ก็อยู่ ตรงนี้นะครับ คงจะไม่ได้นอนนะครับ เพราะว่าฝนตก นะครับ ตก ทั้งอาทิตย์กันเลยครับผม นี่เลยนะครับพ่อใหญ่พายแก้วของเรา ก็น่าจะหมดงานแล้วนะครับ เพราะว่า ก้าวเข้าสู่ช่วงพรรษาแล้วนะครับ ก็คงน่าจะไม่มีงาน นะครับพ่อใหญ่พายแก้วของเราอ๋อได้นอนอยู่นะครับ ได้นอนอยู่ ไม่รู้ว่านอนตอนไหนนะครับ ผม สังเกตเห็นนะครับนู่นเลยครับ เห็นนะครับ ตรงบริเวณเขานอนนะครับ ตรงนู้นนะครับ สำหรับพ่อใหญ่พายแก้วนะครับ ช้างแก่ช้างชราวัยหกสิบแปดปี นี่เลยนะครับ อีกหนึ่งเชือกนะครับที่ยังไม่มีบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็มีโครงการนะครับ ที่จะสร้างบ้านให้กับพ่อใหญ่นะครับ ก็ผมจะมาทำการไลฟ์วันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ ผม ก็จะเป็นช่วงเย็นนะครับห้าโมงบ้างหกโมงบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนบ่อยเหลือเกินนะครับ ตกทั้งสัปดาห์กันเลยครับผม ตกทั้งสัปดาห์กันเลยนะครับ พ่อใหญ่พายแก้วอีกไม่นานนะครับ ก็จะได้มีบ้านนะครับ แต่คงต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่า ตอนนี้ราคาเหล็กนะครับ รู้สึกว่าจะกระฉูดเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นป้ายให้ดูนะครับ ว่าราคาขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ ผมไม่ได้ว่างั้นว่างี้นะครับห้าร้อยบาทหรือว่าห้าร้อยคะแนนนะครับ ของเราแทบจะไม่มีค่าแล้วนะครับ ซื้อเหล็ก หนึ่งเส้นยังไม่ได้เลยนะครับ ผมห้าร้อยบาทหรือว่าห้าร้อยคะแนนนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ โครงการนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็สองล็อกนะครับสองล็อกนะครับเก้าคูณเก้านะครับ ก็ใหญ่นะครับใหญ่เลยนะครับ ถ้า สร้างก่อนหน้านี้ก็น่าจะสำเร็จแล้วนะครับ แต่มาหลังหลังเขาครับผม ก็ต้องทำใจนะครับ สู้กันต่อไปนะครับ เพื่อให้พ่อใหญ่ได้มีบ้านอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะแฉะนะครับผมเพราะว่าน่าจะเดินไม่ได้ เพราะว่าฝนตกดีเหลือเกินนะครับผม ขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับผมอธิบายให้ทราบนะครับ ตรงนี้นะครับก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าคันรถนะครับผมเพราะว่าเอาดินลงนะครับเจ็ดสิบกว่าคันรถแต่ก่อนพ่อใหญ่ก็จะอยู่ตรงต้นสะเดานู้นนะครับก็เอาดินลงด้วยนะครับ เจ็ดสิบกว่าเลยนะครับคันรถนะครับ แล้วก็ต้นเสานะครับก็ หกต้นนะครับผมมีต้นอย่างใหญ่เลยครับสมนะครับ สมบารมีช้างแก่ช้างชรานะครับ ของพ่อใหญ่นะครับเป็นช้างที่เชื่องและก็นิ่งมากๆนะครับ ต้องขอบคุณไปยังทุกท่านมากๆนะครับโครงการนี้ก็อย่างที่บอกครับผมเพิ่งสร้าง เพิ่งเริ่มนะครับสองเดือนกว่าเท่านั้นนะครับเพราะว่า ก็ช่วงหน้าฝนนะครับผมทำการ บอกนะครับทุกๆท่านนะครับว่าเราจะมีโครงการสร้างบ้านให้กับพ่อใหญ่นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคะแนนทุกๆตะกร้าทุกๆท่านที่ไม่ออกนามกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆที่ ร่วมนะครับจัดสร้างบ้านให้กับพ่อใหญ่พลายแก้วของเรา นะครับ ก็อาศัยอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าฝน ตกนะครับฝนตกหนักเหลือเกินแต่ตอนคืนน่าจะได้นอนอยู่นะครับดูแล้วนะครับ นอนอยู่นะครับ ถึงจะตกเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลายท่านอาจจะไม่ เชื่อหรือไม่เคยเห็นนะครับว่ารอยช้างเขานอนนะครับ นี่เลยนะครับผมมองดูผมก็รู้แล้วนะครับว่า พ่อใหญ่ นอนอยู่ตรงนี้นี่เลยนะครับร่องรอยของเขานอนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับก็จะมี นอนบ้างลุกบ้างแหละครับ เห็นรอยอยู่นะครับผม นี่แหละครับผมพ่อใหญ่พลายแก้วงาใหญ่งาสวย ตาเสียด้านขวานะครับด้านขวามือด้านด้านนู้นนะครับหนึ่งข้างนะครับ เมื่อวานก่อนนะครับก็ไป แห่มานะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับหมดงานแล้วน่าจะหมด ปีนี้ถือว่าไม่ค่อยได้แห่นะครับปีนี้ นะครับรู้สึกว่างานจะ หายไปเยอะนะครับ สำหรับพ่อใหญ่นะครับ พวกเขาหรือว่าชุมซุ้มอื่นเขาแห่กันจน นะครับ ของพ่อใหญ่นี่จะมา เยอะช่วงสามวันสุดท้ายนะครับสามวันสุดท้ายก่อนเข้าพรรษานะครับผม นี่แหละครับผมพ่อใหญ่พลายแก้วงาใหญ่งาสวยเชื่องครับผมนิสัยดีนะครับแต่ถ้ามาด้านนี้พ่อใหญ่จะระแวงนะครับเพราะว่าตาเสียนะครับพ่อใหญ่ตาเสียด้านนี้ เออ เออ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับดวงตา ดวงตาของพ่อใหญ่เออ เอา นี่เลยนะ พ่อใหญ่จะระแวงนะครับตาเขาน่าจะบอดใสนะผมว่าน่าจะบอดใส เพราะว่า เขาน่าจะเห็นเราลางๆนะครับผม สำหรับพ่อใหญ่พลายแก้วถ้ามาด้านนี้เขาจะอ่า โอเคนะครับเขาจะมองเห็นเรานะครับแล้วก็ รู้นะครับว่าเป็นใครนะครับเดินเข้าหาเขานะครับ นี่แหละครับพ่อใหญ่พลายแก้ว ก็ฝากด้วยแล้วก็แล้วกันนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะร่วมนะครับ สร้างบ้านให้กับพ่อใหญ่ก็ เรียนเชิญได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องขายอาหารอย่างที่บอกนะครับไม่จำเป็นต้องขายอาหาร นะครับ ติดต่อสอบถาม ไอ ดี ไลน์ ผมนะได้เลยนะครับผม แล้วผมก็จะทำคลิปชี้แจงบอกทุกๆท่านเองนะครับผม ส่วนเรื่องการขายอาหารนั้น ผมก็จะมาประจำวัน พฤหัสกับวันศุกร์ครับผมสองวันนะครับ สำหรับผมก็สองวันนะครับ ก็ช่วงประมาณห้าโมงหกโมงนะครับ เวลาก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านสองวันนั้นก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะครับถ้าบางวัน วันไหนขายไม่ได้นะครับ ก็เราก็จะมีเพิ่มเป็นวันที่สามนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยกันไปครับผม งานนี้ได้ทำแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จนะครับผม ทำให้สำเร็จเพราะว่า เราเดินทางมา กันได้ขนาดนี้แล้วนะครับ แต่ติดที่ว่าตอนนี้ อ่า ราคาเหล็กกระฉูดมากครับผม <laughs> ราคาเหล็กกระฉูดจริงๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับผมห้าร้อยคะแนนนี้ แทบจะไม่มีประโยชน์ครับผม <laughs> ซื้อเหล็กหนึ่งชิ้นไม่ได้เลยนะครับผม แต่เราก็เก็บเล็กผสมน้อยกันไปนะครับท่านละนิดท่านละหน่อยนะครับ ก็ได้ อ่าหนึ่งเส้นสองเส้นก็ว่ากันไป พูดแล้วฝนก็มาเลยนะครับผม จริงๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ถ่ายทำอยู่ประมาณห้าโมงเฮ้ยยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึงนะครับ ก็จะเกือบห้าโมงแล้วนะครับ ดูนะครับ มืดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเมฆตัวนี้หายก็ น่าจะตกอีกชุดใหญ่นะครับ เมื่อคืนก็ตกนานครับผมตกตั้งแต่หนึ่งทุ่มยันตีสามเลยครับผม ตกนานจริงๆนะครับ ท้องทุ่งนี้มีน้ำเลยนะครับ พ่อใหญ่ก็น่าจะ นอนแบบเปียกๆนะครับผม ฝั่งนู้นน่าจะใช่หรือเปล่าตรงนู้นเขาเออตรงนู้นก็น่าจะใช่นะครับ ตรงนู้นนะครับ ใต้ต้นนะครับ ก็น่าจะนอนอยู่ตรงนู้นด้วย แล้วก็นอนตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเปียกนะครับ เปียกเขาก็จะขยับขยายไปเรื่อยนะครับ ยังไงเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกระบอกเสียงให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ว่า เรามีโครงการนะครับ ที่จะสร้างบ้านนะครับ ให้กับช้างแก่ช้างชรานะครับ ก็คงจะไม่เสร็จเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผม เพราะว่านี่ก็เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแบบ หนักแล้วนะครับผม ก็คงน่าจะไม่เสร็จนะครับ แต่ ก็จะพยายามนะครับ สู้กันไป นะครับ เรื่อยๆ ท่านใดมีอะไรสงสัยนะครับ ร่วมพูดคุยสอบถามกันได้ครับผม อยากรู้อยากเห็นบอกกล่าวกันนะครับ ต้องขอบคุณไปยังทุกๆท่าน ขอบคุณไปยังทุกๆคะแนนมากๆ ที่มอบให้กับ พ่อใหญ่พลายแก้วของเรานะครับ ไม่เสร็จตอนนี้อีกไม่นานนะครับ เราก็ ลุยกันต่อครับผม อายุเยอะแล้วแต่การขับถ่ายนะครับ สุขภาพของพ่อใหญ่จะ ขับถ่ายได้สะดวกนะครับ เพราะว่าเป็นช้างที่กินละเอียดมากครับผม กินละเอียดนะครับ ถ้าเป็น เชือกอื่นก็ฟันน่าจะหลุดนะครับกันบ้างแล้วนะครับ แต่สำหรับพ่อใหญ่นี่จะ สุดๆครับผม การเคี้ยวการกินนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ สังเกตได้มูลอยู่ด้านหลังครับผม เป็น เป็น ละเอียดเลยนะครับผม อีกไม่นานก็เข้าพรรษาแล้วนะครับ วันสองวันนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เข้าพรรษาแล้วครับผม เป็นช้างที่เชื่องนะครับผม ถ้าช้างเชื่องหรือ นิสัยดีครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องโซ่ใหญ่นะครับ ไม่ต้องเป็นต้อง สองขานะครับผม ก็แล้วแต่บางเชือกครับผม ไม่เสมอไปนะครับ บางเชือกถ้าควานไม่อยู่นะครับ ก็จำเป็นต้องสอง สองขานะครับผม เดี๋ยวเผื่อไปหลุดไปทำร้ายข้าวของเขานะครับ ต้องมีเหตุผลนะครับ บางครั้งก็ไม่ได้ ขาเดียวเสมอไปนะครับ นี่แหละครับผมพามารับชมนะครับ โครงการบ้านของพ่อใหญ่กันนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับผมตรงนี้นะครับ ก็ถามช่างว่าทำไมยังไม่เทปูนนะครับ เทไม่ได้ครับผมตอนนี้ เพราะว่าต้องรอโครงเหล็กก่อนนะครับ โครงเหล็ก ถึงจะเทได้นะครับ เพราะว่าจะวัดระดับกัน นะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องรอโครงเหล็กซะก่อนนะครับ แต่ก็ดีครับผม ผมก็กลัวจะล้มเหมือนกันนะครับ แต่ ช่างก็โอเคนะครับ ค้ำไว้ สี่ด้านกันเลยนะครับผม สี่ด้านสี่มุมกันเลยนะครับ นี่แหละครับผมพามาเยี่ยมมารับชมนะครับ โครงการบ้านของพ่อใหญ่นะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะครับ ร่วมเป็นกระบอกเสียงนะครับ ให้กับช่องของเรานะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพ่อใหญ่พลายแก้วของเราด้วยนะครับผม มีอะไรสงสัยนะครับ อยากรู้อยากเห็นก็บอกกล่าวกันนะครับ ก็อย่างที่บอกครับผม ผมมา พฤหัสกับวันศุกร์นะครับ ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ เป็นต้นไปนะครับ จะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้าไม่หมดนะครับ ก็จะมีวันที่สามเพิ่มนะครับ วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านมากๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ